นี่ค่ะทุกคน อัปเดตตะกร้าเห็ดของเรานะคะ ได้ทั้งเห็ดมันปู แล้วก็เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งขาลาย สวยๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน สภาพตะกร้าเห็ดที่บุกป่าสนใหม่นะคะ ก็จะมีกิ่งสนอยู่ในเห็ดเยอะมาก เดี๋ยวไปดูวิธีการทำเห็ดก่อนเอาไปขายนะคะ วันตัดเห็ด ตัดขายเห็ดสะอาดมากๆ แล้วค่ะ แต่ว่าถ้าเราเก็บในป่าสนใหม่เห็ดเราจะสภาพเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน เราจะทำความสะอาดยังไงก่อนไปขาย ติดตามรับชมนะคะ สภาพของป่าสนใหม่และวิวในป่าสนสวีเดนค่ะ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน นี่เป็นเห็ดของเราค่ะ ก็เรียกว่าได้ประมาณ 5-6 โลได้นะคะ อันนั้นก็คือที่วันทำความสะอาดแล้วค่ะ อันนี้ที่เราไปเก็บแบบกระชากเอากระชากเอานะคะทุกคน แล้วก็ <laughs> เดี๋ยวเรามาทำความสะอาด ฝนตกยังไม่หยุดเลยจ้า นี่คือเห็ดที่ได้วันนี้ นี่คือชุดของป่า 100 โลนะคะ อันนี้ก็น่าจะได้ 15 โลค่ะทุกคน มาจ้า ถึงเวลาทำความสะอาดเห็ดแล้วนะคะ มาทำความสะอาดเห็ดกันค่ะทุกคน ทำได้ไปหนึ่งตะกร้าแล้วนะคะ เหลืออีกประมาณสองตะกร้าค่ะทุกคนจ้า เยอะมาก ช่วงนี้เก็บเห็ดตากฝนนะคะ ก็จะเอามาทำความสะอาดที่บ้านแบบนี้ค่ะ ก็จะเก็บกระชากกระชากมาเลยนะคะ มาช่วยกันทำความสะอาดค่ะ เวลาวันนี้วันไปเก็บเห็ดประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ มาทำความสะอาดอยู่ที่บ้านประมาณ 2 ชั่วโมงเช่นกัน เห็ดตากฝนก็จะประมาณนี้นะคะ เห็ดช่วงนี้จะเก็บแล้วขายเลยไม่ได้ ต้องผึ่งไว้ให้มันแห้งก่อนค่ะ โรงงานเขาจะไม่รับซื้อเห็ดที่เปียกฝนนะคะ ราคาจะถูกแล้วก็บางที่ก็ปิด โรงงานบางที่ปิดไปเลยค่ะ ไม่รับช่วงนี้นะคะ การที่โรงงานไม่รับก็ทำให้คนไม่ออกไปเก็บด้วยค่ะทุกคนจ้า ฝนตกทุกวันเลย แล้วชมบรรยากาศท้ายคลิปนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ มันก็จะได้ฝุ่น ได้หญ้า ได้มอสกลับบ้านมาด้วยทุกคนนะ ถ้าเราเก็บแบบนี้นะคะ ใครชอบแบบนี้ก็ดูกันนะคะ ใครชอบคลิปตัดขายเห็ดก็รอช่วงที่ฝนไม่ตกค่ะ เดี๋ยวเราก็จะกลับไปเก็บสะอาดๆ เหมือนเดิมจ้า มาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน ภารกิจก็คือทำความสะอาดเห็ดนะคะ นี่เป็นเห็ดที่เก็บได้วันนี้ ซึ่งป่าใกล้บ้านเราโชคดีมากที่ได้ทั้งเห็ดผึ้งหวานแล้วก็เห็ดมันปูฝรั่งนะคะ วันจะใช้ที่กรองแบบนี้ ที่กรองบลูเบอร์รี่นะคะทุกคน เอาเห็ดผึ้งหวานออก ดอกใหญ่สวยมาก แล้วก็เอาเห็ดมันปูนะคะ คือมันเป็นป่าสนใหม่ วันทำความสะอาดอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าเวลาเราเอาไปขายที่โรงงานนะคะ เราจะต้องเอาใบสนออกค่ะ วันจะใช้ที่กรองบลูเบอร์รี่แบบนี้เลยค่ะ ดูท่านั่ง <laughs> ดูท่านั่งทำความสะอาดเห็ดนะคะ แล้วดอกไหนที่เราตัดไม่สะอาดก็จะเช็คอีกรอบหนึ่งค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ตะกร้าไว้ค่ะ อันนี้คือที่เราจะไปส่งโรงงานนะคะ เราก็จะเอาไปเปลี่ยนใส่ตะกร้าที่โรงงานค่ะ ก็ทำแบบนี้ เห็ดมันก็จะสะอาดแบบนี้นะคะ เอาใบสนออกให้หมดค่ะ เขย่าเบาๆนะ ไม่ได้เขย่าแรงนะคะ นี่แค่นี้นะคะ เรียกว่าสะอาดแล้วค่ะ ไม่ต้องมานั่งตัดเลย แค่เอาใบสนออกก็พอค่ะทุกคน มันจะมีใบสนที่อยู่ในป่าสนใหม่ค่ะ แล้วเวลาวันใส่ตะกร้านะคะ วันก็จะไม่เทลงไปเลยค่ะ เพราะว่าเทลงไปเลยมันจะทำให้เห็ดหักนะคะ วันจะใช้ผ้าปิดแบบนี้ค่ะ แล้วก็วางลงไปนะคะ เบาๆค่ะทุกคน เสร็จแล้วจ้า หนึ่งรอบนะคะ ซึ่งเรามีเห็ดอีกทั้งตะกร้า ทุกคนก็จะทำแบบนี้ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเห็ดที่เราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ วันก็จะทำแบบนี้ เอาผ้าชุบน้ำคลุมไว้ เพราะว่าวันเก็บเห็ด 2-3 วันแล้ววันไปขายทีหนึ่งนะคะ ก็จะได้เห็ดแบบนี้ วันนี้ได้เห็ดเยอะมากค่ะทุกคน อุ้ย เห็ดผึ้งหวานที่ได้วันนี้นะคะทุกคน สวยมาก อุ้ย จับแรงหัวหลุดเลย โอ้ย จริงๆ ดอกสวยมากเลย โอ๊ย พื้นที่ระเบียงบ้านแคบๆของวันนะคะทุกคน อพาร์ตเมนต์ค่ะ ก็เนี่ยแหละ เหมือนที่หลายๆคนหลายๆท่านชมคลิปของวันนะคะ ก็จะทราบว่าวันอยู่เป็นอพาร์ตเมนต์ แล้วก็ มีพื้นที่น้อยค่ะ เราก็ต้องทำอะไรแบบจำกัดมากเลยทุกคนจ๋า เห็ดเราก็เก็บไว้ได้มากไม่ได้ เอามาทำความสะอาดระเบียงก็แคบนะคะ ก็ต้องเลือกวิธีที่สะดวกที่สุดนะคะ ก็คือทำความสะอาดมาก่อนเลย แล้วเราก็จะได้มาไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะค่ะ สวยมากค่ะทุกคน เห็ดผึ้งยังไม่หมดเด้อ เยอะมาก สวยมาก อุ๊ย ฟินเลยค่ะ เก็บเห็ดผึ้งหวานวันนี้ เต็มถาดแล้วนะคะ แต่ยังไม่หมดจ้า รีบทำความสะอาดจะได้ไปอาบน้ำนะคะ อันนี้เป็นถังใส่เห็ดชนิดอื่นที่เราเก็บไว้กินค่ะ สวยมากเลยค่ะทุกคนจ๋า ยิ่งใส่เห็ดน้อยๆ เรายิ่งเขย่าออกง่ายๆ นะคะ เนี่ย เสร็จ เพราะว่ามันเป็นป่าสนใหม่ค่ะทุกคน วันก็ไม่ได้ทำแบบนี้ทุกป่านะ สนใหม่คือเราต้องมุดๆ มอดๆ นะคะ ไปใต้ต้นสนเล็กๆ ค่ะ โอ้ มีแต่เห็ดผึ้งหวานค่ะ แล้วก็เห็ดขอนสนค่ะทุกคน เก็บมาไว้แกงจ้า เหมือนจะมี อุ้ย เยอะจังเลยค่ะวันนี้ ตัวเห็บเยอะมาก เพราะว่าเรามุดๆ มอดๆ ค่ะทุกคน อุ้ย ขนลุกเลย เจอแล้วก็จะขนลุกเลยนะคะ ต้องรีบไปอาบน้ำจ้าทุกคนจ้า อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว น่าจะได้สองถาดนี้นะคะ ก็ออกจากป่าเราต้องอาบน้ำสระผมทุกวันเลยค่ะทุกคน แล้วก็เช็คตามร่างกายค่ะว่ามีเห็ดที่มันกัดไหม แต่วันเป็นคนรู้สึกเร็วมากค่ะ แค่มันเกาะก็จะรู้สึกแล้วนะคะ แต่ก็นั่นแหละ มีกัดไหม มีค่ะทุกคน มีบ้าง เนาะ ได้ตะกร้าเดียวค่ะ ตะกร้าเดียวก็คือ 3 กิโลนะคะ แต่ก็โอเคค่ะทุกคน รอบสุดท้ายค่ะ บ้านก็จะเต็มไปด้วยใบสนค่ะทุกคนจ๋า จิ๋วเล็กๆ น่ารักมาก เสร็จแล้วค่ะ สรุปว่าได้ถาดเดียวทุกคน เต็มตะกร้าหนักเนี่ยคือเห็ดผึ้งนะคะ เท่านี้ค่ะ เราก็จะเอาไว้รอไปขายค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อย ผลงานวันนี้จ้า นี่คือทั้งหมดที่เรารอไปขายวันนี้นะคะทุกคน ก็ได้ถาดเล็กได้ห้าถาด ถาดละประมาณ 3 กิโล 3 5 15 วันคิดว่าน่าจะได้ 20 กิโลนะคะ รอบนี้เป็นผลงานของป่า 100 โล แล้วก็เป็นป่าใกล้บ้านที่เราไปสองรอบนะคะทุกคน วันก็เก็บเห็ด 4 วันค่ะ โรงงานปิดก็เลยไม่ได้ขายนะคะ แต่เห็ดเราสวยมากค่ะทุกคน พร้อมไหมคะทุกคน เราไปขายเห็ดกันจ้า วันนี้เราจะไปขายที่โรงงานนะคะ เพราะว่าโรงงานของพี่คนไทยที่มารับเขายังไม่เปิดรับเห็ดค่ะ ช่วงนี้ฝนตกหนักค่ะ เป็นผลงานที่น่าภาคภูมิใจของเรานะคะทุกคน เก็บคนเดียวแล้วที่สำคัญนะคะ ส่วนใหญ่ปั่นจักรยานไปล้วนๆ เดี๋ยวพาไปขายเห็ดที่โรงงานกันจ้า วันนี้ ผลงานที่น่าภาคภูมิใจที่สำคัญคือเห็ดสวยมากๆ เลยค่ะ ไปขายเห็ดกันจ้า เหมือนฝนจะตกเลยค่ะ บรรยากาศ บรรยากาศวันนี้นะคะ คึกคักมากค่ะ ทั้งไทยทั้งฝรั่งนะคะ มาขายเห็ดที่นี่จ้า
พอมาถึงที่โรงงานนะคะ เราก็เอาเห็ดมาใส่ตะกร้าของโรงงานค่ะ เพราะว่าเขาจะมีการชั่งน้ำหนักตะกร้าไว้อยู่แล้วนะคะ เราก็จะเอามาถ่ายใส่ตะกร้าแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาเข้าไปชั่งน้ำหนักในโรงงานค่ะ วันนี้คนมาเยอะมาก คนขายเยอะมาก มีทั้งไทย มีทั้งฝรั่งนะคะ
Om 14 dagar per vecka.
65 kronor idag.
บรรยากาศนะคะ วุ่นวายน่าดูเลยค่ะ แต่ว่าเราก็คงทำคลิปให้ชมไม่ได้นะคะ ก็ดูไกลๆ ค่ะทุกคน คิวยาวมาก เห็ดเยอะมากเลยค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะ วันก็ไปขายเห็ดกลับมาแล้วนะคะ กลับมาถึงบ้านก็ได้ถือโอกาสนั่งพูดคุยทักทายกับทุกคนทุกท่านค่ะ นานๆ จะแต่งตัวสวยๆ สักที ไปขายเห็ดนะคะทุกคน ก็คือช่วงนี้เป็นช่วงที่วันลาพักร้อนนะคะ แล้วก็คลิปที่วันทำเนี่ยเป็นวันศุกร์ แล้ววันจะหยุดเสาร์อาทิตย์ เพื่อที่จะไปทำงานวันจันทร์ แล้วทีเนี้ยชีวิตวันก็จะกลับสู่ปกติค่ะ คือทำงานอาทิตย์หนึ่งหยุด 1 วัน อาทิตย์หน้าหยุด 2 วัน เป็นแบบนี้วนไปวนไปนะคะ เสาร์อาทิตย์หยุด อาทิตย์เว้นอาทิตย์ค่ะ ทีนี้นะคะก็มีหลายๆ คนหลายๆ ท่านสอบถามมาเรื่อยค่ะ ทุกครั้งที่วันไปทำคลิปขายเห็ด คือวันอยากให้ทุกคนเน้นตรงนี้นะคะว่าวันแชร์ประสบการณ์การใช้ชีวิตในต่างแดน แล้วก็แชร์ให้เห็นความสุขในมุมมองในรูปแบบของวันเองค่ะ ซึ่งความสุขของวันไม่ได้อยู่ที่ตัวเงินค่ะทุกคน การไปเก็บเห็ดขายเป็นกิจกรรมที่สามีวันไม่สนับสนุนนะคะหนึ่งเลยเขาเป็นคนไม่เดินป่าค่ะ สองเลยเขาเป็นผู้ชายที่ใช้ชีวิตอยู่แบบพอเพียงมากๆทุกคน ใครที่นึกถึงคำว่าพอเพียงไม่ออก วันมาเจอกับตัวเองวันรู้เลยค่ะ คือเราเป็นครอบครัวที่ไม่มีเงินมากนะคะ ไม่มีเงินเยอะ ทำงานหาเช้ากินค่ำมีเงินเดือน แต่ไม่เป็นหนี้ เราก็จะอยู่ด้วยเงินเดือนของเราสองคนที่เรียกว่าอยู่ในสวีเดนได้อย่างสุขสบาย สามารถเดินทางออกนอกประเทศได้เพื่อไปเที่ยวนะคะ ปีละครั้งสองครั้งได้อย่างสบายแบบไม่มีผลกระทบต่อชีวิตและความเป็นอยู่ เพราะฉะนั้นเขาก็จะพยายามให้วันน่ะพอเพียงในแบบที่เขาเป็น คือเราทำงานเรามีเงินเดือนพอแล้ว เราไม่จำเป็นต้องไปขวนขวายหาอะไรมากมาย แต่ตัววันเองคิดไม่เหมือนเขาค่ะ เพราะว่าตัววันมาจากวุฒิปริญญาตรีประเทศไทย ก็ปกติแหละใครก็จบปริญญาตรีใช่ไหมคะ เพียงแต่ว่าวันมาจากอาชีพครู วันมีความภาคภูมิใจในการทำงาน ผลการเรียน และการปฏิบัติตัวของวันที่เมืองไทย พอเรามาใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนคือเรามีโอกาสน้อยที่จะใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองค่ะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันดูเหมือนวันขวนขวาย ดูเหมือนวันหาอะไรทำตลอดเวลา สามีวันจะชอบพูดว่าดูเหมือนวันใช้ชีวิตแบบเคร่งตลอดเวลา เพราะว่าวันทำงานประจำนะคะ วันทำช่อง YouTube ค่ะ วันทำเพจ ในขณะที่เราเลิกจากงานประจำนะคะ สิ่งที่สามีจะเห็นวันคือวันนั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ตลอดเวลาจนกระทั่งนอน ขณะที่เดินทางจากสวีเดนไปทำงานที่นอร์เวย์ วันก็จะนั่งเปิด iPad ของวันทำงานตลอดเวลาค่ะ วันทำอะไร วันตัดต่อคลิปค่ะ วันตั้งค่าคลิป ตั้งค่าช่อง ตั้งค่าเพจอะไรต่างๆ คือการทำ YouTube และการทำเพจมันไม่ได้จบแค่การอัปโหลดคลิปนะคะ แต่มันมีเรื่องของการตั้งค่าต่างๆ เยอะแยะมากมาย ซึ่งเราต้องใช้เวลา และที่สำคัญคือวันตอบคำถาม คนที่มาคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ทั้งในเพจและใน YouTube ซึ่งแต่ละวันเยอะมากค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นแทบจะพูดว่าวันใช้เวลาทุกนาทีที่วันว่าง นอกจากเวลาหลับค่ะ เพราะฉะนั้นสามีคนที่เขามองเราเขาจะรู้สึกว่าทำไมเราทำอะไรตลอดเวลา อันนี้มันเป็นบุคลิกนิสัยของวันด้วยค่ะ คือวันไม่ชอบอยู่เฉยๆ พอวันหยุดนะคะ วันก็คือจะหากิจกรรมทำตลอดเวลา ในช่วงหน้าหนาวหิมะตก วันจะออกไปข้างนอกไม่ได้ค่ะ วันก็จะเปิดช่องสอน สอนทำ YouTube สอนทำเพจ สอนฟรีใน ช่อง YouTube ที่ชื่อว่าติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube แต่ในช่วงนี้เรียกว่าหน้าร้อน วันมีกิจกรรมที่ต้องทำเยอะมากค่ะ วันชอบเข้าป่า วันชอบเดินป่า ชอบเก็บเห็ด ชอบธรรมชาติของสวีเดน ชอบมากๆ แล้วที่สำคัญคือเห็ดในเมืองที่วันอยู่ มันสามารถขายได้ทุกคน มันมีเงิน มันได้เงิน แต่มันได้ไม่มากค่ะ วันเป็นคนที่เก็บเห็ดแบบสามีไม่ค่อยสนับสนุน แต่เราจะคุยกันแล้วก็ตกลงกันคนละครึ่งทางค่ะ นั่นก็คือเขาให้วันพักผ่อนมากกว่าการเข้าป่าเก็บเห็ด ถ้าพูดตรงๆ นะ บังคับค่ะ บังคับว่าเธอต้องไปเดินแค่วันละ 3-4 ชั่วโมงนะ ห้ามเกินนี้นะ เพราะว่าการเดินป่าของวันไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตาเดินอย่างเดียวนะ วันเดินแล้วพอวันเห็นคลิป เห็นเห็ด เห็นบรรยากาศตรงไหนสวยๆ วันถ่ายคลิปค่ะ เหมือนเราไปเก็บภาพ เก็บบรรยากาศ เก็บวิดีโอในป่า แล้วก็เอามาเล่าให้พี่ๆ น้องๆ ฟัง ไปเก็บภาพ เก็บบรรยากาศด้านนอกบ้าน ซึ่งบ้านของวันเป็นอพาร์ตเมนต์ห้องสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็เอามาถ่ายทอดให้ทุกคนฟัง วันใช้ตรงนี้คือความรู้ความสามารถที่วันมีติดตัวในสาขาการตลาด ในประสบการณ์ครู ในประสบการณ์การทำงานทางด้านสื่อสารนะคะ ทีวี โทรทัศน์วิทยุทำมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันก็เอาความรู้ความสามารถตรงเนี้ยมาใช้งาน เพราะวันไม่มีโอกาสที่จะเอามันมาใช้ที่งานประจำของตัวเอง เพราะฉะนั้นวันก็เหมือนเรียกว่าเรามีงานที่สองและงานที่สามที่เราได้ใช้ความสามารถของเราเต็มที่ แล้วเราก็มีความสุข เพราะฉะนั้นมุมมองของความสุขของวัน มันเลยไม่ได้อยู่ที่ขายเห็ดได้เท่าไหร่ ขายได้กี่บาท รวยไหม ไม่รวยหรอกค่ะทุกคน ถ้าเทียบถึงคนที่เขาเก็บเห็ดขายในเมืองนี้นะคะ ที่เขาทำเป็นอาชีพ วันคือได้น้อยมากค่ะทุกคน ได้น้อยกว่าทุกคน เพียงแต่ความสุขของวันอาจจะมากกว่าบางคนก็ได้นะคะ เพราะว่าวันไม่ได้เน้นที่เงินค่ะ วันเน้นที่วันชอบ เป็นกิจกรรมที่ตัวเองชอบ เพราะฉะนั้นคลิปหลังเก็บเห็ด หลังไปขายเห็ดวันนี้ วันก็เลยมาเล่าให้ทุกคนฟัง อาจจะมีมุมมองแบบนี้ เปลี่ยนมุมมองเป้าหมายในชีวิตของเราที่มันไม่ได้อยู่ที่เงินแล้ว มันอยู่ที่ความสุข ชีวิตเราก็จะมีความสุข ดูคลิปวันอย่างมีความสุขกับบรรยากาศ กับสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติที่สวยงามมากกว่าตัวเงินนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ